ศึกษาดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม โรงเรียนบ้านท่าลี่ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เดิมตั้งอยู่ที่วัดโพนศรี บ้านท่าลี่ มีนายปิ่น สอนจันศรี เป็นครูใหญ่คนแรก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ขุนภูมิวิริยะ นายอำเภอท่าลี่ และนายอ่อนวงเจริญ ศึกษาธิการอำเภอท่าลี่ ได้จัดหาพื้นที่เพื่อตั้งโรงเรียน ซึ่งเป็นพื้นที่ตั้งโรงเรียนในปัจจุบัน ให้ชื่อว่า โรงเรียนประชาบาลประจำอำเภอท่าลี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม กระทรวงศึกษาธิการให้โรงเรียนประชาบาล และโรงเรียนมัธยมสามัญศึกษา รวมเป็นโรงเรียนเดียวกัน ให้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านท่าลี่ผดุงราชวิทยาคาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนบ้านท่าลี่ โรงเรียนบ้านท่าลี่ ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ถนนทรงคสิริ ตำบลท่าลี่ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก สีประจำโรงเรียน เทา แดง โรงเรียนบ้านท่าลี่ ใช้สีเทา แดง เป็นสีประจำโรงเรียน หมายถึง ความมั่นคงแข็งแรง อบอุ่น เรียบง่าย ตามแบบของชาวท่าลี่ ที่รักความสงบสุข มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่เข้มแข็งอดทน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านท่าลี่ ปลูกฝังคุณธรรม นำความรู้ พัฒนาครูนักเรียน เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สู่คุณภาพมาตรฐาน ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมพัฒนา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน รูปพระธาตุสัจจะ ล้อมรอบด้วยวงรีสีแดง ยอดพระธาตุมีรัศมีเปล่งประกาย โรงเรียนใช้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เพื่อให้สื่อถึงสถานที่สำคัญสำคัญของอำเภอท่าลี่
ข้อมูลคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าลี่ มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สิบห้า คน โดยมีนางอัมพรอุ่นวงศ์เป็นประธานกรรมการ การดำเนินงานของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านท่าลี่ ได้กำกับการดำเนินการของโรงเรียน ให้สอดคล้องกับกฎหมาย กฎระเบียบนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และความต้องการของชุมชนท้องถิ่น รวมทั้งได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินกิจการด้านต่างๆของสถานศึกษา กำหนดให้มีการประชุมอย่างน้อย ภาคเรียนละสองครั้ง
ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลี่คนปัจจุบันคือ นางสาวสิริพรเยาวพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลี่คือ นางสาวรัตนาพร ทิพรือตรี
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเก้า คน
ข้อมูลนักเรียนปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยหกสิบ คน โรงเรียนบ้านท่าลี่กำหนดให้มีหลักสูตรการศึกษาประถมวัยเป็นการเฉพาะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อการเสริมสร้างพัฒนาการ และเตรียมผู้เรียนให้มีความพร้อมในการเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง การจัดการศึกษาระดับประถมศึกษา เป็นการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีการพัฒนารายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น และสามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์
และได้ทำการเปิดหลักสูตรห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาอังกฤษจากบริษัท เอ็ม High Education มาเป็นผู้สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ และวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ที่เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ด้านภาษาอังกฤษได้อย่างเต็มรูปแบบ
โรงเรียนบ้านท่าลี่ได้จัดสรรทุนให้แก่นักเรียน ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ดังต่อไปนี้ มอบทุนเสมอภาค รายเก่าและรายใหม่ นักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน เป็นเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท มอบทุนอุดหนุนทั่วไป รายเก่าและรายใหม่ นักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน เป็นเงิน แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท มอบทุนการศึกษาจากกองทุนส่งเสริมและช่วยเหลือนักเรียน นักเรียน สิบสี่ คน เป็นเงิน เจ็ดพัน บาท วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับทุน เด็กดีศรีเมืองเลย เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา จากเหล่ากาชาด จังหวัดเลย นักเรียน หนึ่ง คน เป็นเงิน เจ็ดร้อย บาท วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับทุนพระบาง จำนวน หนึ่ง คน เป็นเงิน สองพัน บาท วันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มอบทุนการศึกษาจากร้านอุดมพร นักเรียน หนึ่ง คน เป็นเงิน ห้าร้อย บาท วันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มอบทุนการศึกษาจากมูลนิธิพลเอกอาทิตย์กำลังเอก นักเรียน สิบแปด คน เป็นเงิน เก้าพัน บาท รางวัลที่โรงเรียนได้รับ รางวัลชนะเลิศ ระดับดีมาก กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก ช่วงชั้นที่สอง ป สี่ ถึง ป หก รางวัลชนะเลิศ ระดับดีมาก กิจกรรมบริษัทสร้างการดี การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ภายใต้โครงการ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล ในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าลี่ ได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ สาม ดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โรงเรียนบ้านท่าลี่ ได้รับการประกาศให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลผู้อำนวยการ เป็นผู้ผ่านการอบรมหลักสูตร ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษา รางวัลผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียน และนักศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภท พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียน และนักศึกษาระดับชมเชย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บริหารผู้สอน และผู้สนับสนุนกิจการลูกเสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทผู้บริหาร จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการด้านนโยบาย จัดทำโครงการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ปัญหา เด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา และเด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม การคัดเลือกผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัยสำหรับผู้บริหาร ได้รับรางวัลครูดีศรีเมืองเลย จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ได้เป็นผู้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน โรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ ได้เป็นผลสำเร็จจากกรมอนามัย รางวัลรองผู้อำนวยการ เป็นวิทยากรโครงการอบรม ส่งเสริมความรู้ และทักษะด้านสาธารณสุขแก่นักเรียนและครูอนามัย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นผู้ผ่านการอบรมออนไลน์ ผู้นำด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ภาครัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับบุคลากรโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ รางวัลที่ครูได้รับ หนึ่ง รางวัลครูดีศรีเมืองเลย คุณครูรัตนาขันธคีรี สอง รางวัลเชิดชูเกียรติ ครุชนคนดี ศรีเลยหนึ่ง คุณครูทิติการ ศรีธานนท์ คุณครูรพิรัตน์บุปผา และคุณครูรัชดาพร ธรรมรังสี สาม รางวัลหมื่นครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับดีเยี่ยม คุณครูพันนิกา นวลรม สี่ รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ห้า รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศกิจกรรม การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษา และพละศึกษา ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลนักเรียน หนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ชนะเลิศเหรียญทอง หก กิจกรรม สิบเอ็ด เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง สาม กิจกรรมเข้าร่วม รวม ยี่สิบห้า กิจกรรม สอง รางวัลเหรียญทอง จากการเขียนเรียงความเฉลิมพระเกียรติ ร้อยถ้อยคำ ร้อยความทรงจำจากดวงใจ เหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ระดับประถมศึกษา เด็กชายสลันมาศกุล ฝึกสอนโดย คุณครูดวงจันทร์วรสิทธิ์ สาม รับเกียรติบัตรรางวัล จากการแข่งขัน แอล อาร์ ยู เอ เมท Award ครั้งที่ แปด และ แอล อาร์ ยู วี ดิก Math Award ครั้งที่ สี่ สาขาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ครูผู้ฝึกสอน คุณครูดวงจันทร์วรสิทธิ์ คุณครูพัฒสอนอ่อนสิริ คุณครูอินทิราหานปราบ นักเรียนจำนวน สิบ คน สี่ รับเกียรติบัตรรางวัล จากการแข่งขันเลยอนุกูลซุปเปอร์แมทครั้งที่ สาม แข่งขันวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูดวงจันทร์วรสิทธิ์ คุณครูพัฒสอนอ่อนสิริ คุณครูอินทิราหานปราบ นักเรียนจำนวน หก คน การระดมทรัพยากรเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านท่าลี่ ขอขอบพระคุณ คุณประภัยพันธ์ ออมกลิ่น และคุณสุจิตรา บรรพลา ที่ได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน สามหมื่น บาท เพื่อนำมาซื้อหญ้าเทียมปูพื้น เพื่อเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนในเวลาว่างของนักเรียน วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านท่าลี่ ขอขอบพระคุณ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอาฮี ท่านภาคภูมิ นอแสงสี ที่ได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับลูกๆนักเรียน เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียน เรียนดี มีความสุข วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านท่าลี่ ขอขอบพระคุณ คุณขวัญชนกพรหมสิริ ศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านท่าลี่ บุตรสาวของคุณครูมริวรรณมาศคำ ที่ได้มอบสีทารั้วโรงเรียนจำนวน หก ถัง วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านท่าลี่ ได้รับความอนุเคราะห์กระเบื้องปูพื้น พร้อมยาแนว จากหลวงปู่เฉลิม วัดป่าภูแปก อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย จำนวน หนึ่งพันยี่สิบสี่ กล่อง วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านท่าลี่ ขอขอบพระคุณ ท่านสสสมเจต แสงเจริญรัตน์ ที่ได้มอบอุปกรณ์การเรียนการสอน และสื่อการเรียนการสอนห้องคอมพิวเตอร์ มูลค่า สี่แสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ให้กับลูกๆนักเรียน เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียน เรียนดี มีความสุข ด้านความปลอดภัยของนักเรียน ด้านที่หนึ่ง การป้องกันภัยจากความรุนแรง การล่อลวง กลั่นแกล้งรังแก หรือลักพาตัว โดยได้จัดทำคู่มือนักเรียนเพื่อถือปฏิบัติอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ในการควบคุมพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของผู้เรียน จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ หนี ซ่อน สู้ โดยความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อฝึกทักษะการเอาตัวรอด ด้านที่สอง การป้องกันภัยจากอุบัติภัย โดยทางโรงเรียนได้ขอความอนุเคราะห์ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ให้การดูแลความปลอดภัยในการรับส่งนักเรียน ร่วมกับครูเวรประจำวัน จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ แผนเผชิญเหตุอัคคีภัย ไฟฟ้า ถังแก๊ส และแผ่นดินไหว โดยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลท่าลี่ ด้านที่สาม การป้องกันภัยจากการละเมิด การคุกคามทางเพศ การปล่อยปละละเลย ทอดทิ้ง หรือการไม่ได้รับความเป็นธรรมจากระบบการศึกษา โดยมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดกิจกรรมสัมพันธ์ชุมชนอย่างต่อเนื่อง จัดหาทุนการศึกษา ด้านที่สี่ การป้องกันภัยจากสุขภาพกายและสุขภาพจิต โดยทางโรงเรียนได้ทำข้อตกลงกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้ความร่วมมือในการดูแลนักเรียนแบบรอบด้าน จัดกิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ ด้วยการอบรมคุณธรรมทุกวันศุกร์ กิจกรรมออกกำลังกายทุกเช้าวันพุธ และกิจกรรมสานสัมพันธ์ ครูนักเรียนช่วงเช้า หลังเคารพธงชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าลี่ จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน แปดสิบห้า คน นักเรียนสามารถสอบเข้าโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือห้องเรียน เอส ซี โรงเรียนท่าลี่วิทยา จำนวน สิบหก คน เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเลยพิทยาคม จำนวน สอง คน ได้แก่ เด็กหญิงปลายฉัตรรอดไทย และเด็กหญิงสุชานันท์มลือศรี เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย จำนวน สอง คน ได้แก่ เด็กหญิงยานิดาศรีเมือง และเด็กชายวิทวัฒน์มณีโรจน์
จับมือไว้แล้วไปด้วยกันค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ